ขึงพืชสิบรัฐมนตรียื่นซักฟอกรอบนี้จะเดือดมาก ขึงพืชสิบรัฐมนตรียื่นซักฟอกรอบนี้จะเดือดมาก คือวันนี้ตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะนี่ครับมากันแบบยกโขยงนะครับที่อาคารรัฐสภานายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขานำหกพรรคร่วมฝ่ายค้านบวกกับอีกสองพรรคก็คือพรรคเศรษฐกิจใหม่แล้วก็พรรคไทยศรีวิไลอ้าวสรุปสสเต้ไม่ใช่ค้านอิสระแล้วนะฮะ สรุปมาเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้ว ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจำนวนสิบคนต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะประกอบไปด้วยพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์คุณอนุทินคุณจุรินทร์คุณนิพนธ์บุญญามณีคุณสุชาติชมกลิ่นคุณณัฐพลทีปสุวรรณคุณศักดิ์สยามชิดชอบแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับทั้งนี้เบื้องต้นนะครับกำหนดวันอภิปรายเอาไว้สิบเก้าเอ้ยสิบหกถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับแต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนต้องหารือกันอีกครั้งเพื่อหาความเหมาะสมกับจำนวนผู้อภิปรายกันต่อไป ตอนแรกเนี่ยข่าวบอกว่าจะมีการอภิปรายทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับแต่ว่าล่าสุด ไปตรวจสอบรายชื่อของคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถูกตัดชื่อออกไปนะครับเพราะว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมองว่าตอนนี้เนื้อหาและประเด็นที่จะใช้อภิปรายนั้นยังไม่ค่อยครอบคลุมสักเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับส่วนเบื้องหลังของแต่ละคนที่เป็นต้นเหตุของการถูกอภิปรายซักฟอกเนี่ย คุณผู้ชมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเราก็ขึ้นข้อมูลเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอยู่แล้วเพราะว่ารายละเอียดก็ค่อนข้างพอสมควรส่วนใหญ่ก็ ไม่พ้นเรื่องหน้าที่การงานของตนเองนั่นแหละอย่างคุณสุชาติชมกลิ่นที่โผล่เข้ามาเนี่ยก็เรื่องกลุ่มแรงงานนี่ไง เยียวยาผู้ประกันตนนี่ไง ที่โดน นะครับ นี่ คุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ ส่วนมาตรการเยียวยาผมต้องขอบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะ มันจะคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้หลังจากประชาชนกดดันวิพากษ์วิจารณ์ลงไปอย่างหนักเนี่ย ปรากฏว่ารัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพลังงานรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเงียบเลยฮะรูดซิปปากเลย เงียบเลย ผมก็ได้แต่หวังใจว่าที่เงียบนั้นเนี่ยนะครับจะกลับไปทำการบ้านไปแก้ไขข้อเสนอปรับปรุงใหม่ แล้วเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะ แล้วเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้ครม.เนี่ยนะครับ มีมติออกมา ผมก็ภาวนาและหวังใจเดี๋ยว ช่วงค่ำๆเย็นๆผมจะไป หาข่าวจากแหล่งข่าวอีกรอบหนึ่ง ว่าเขาเตรียมจะเสนอสูตรอะไรเข้าไปในที่ประชุมครม.เพื่อหยิบมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอทคอม แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ